สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันเช่นเคยนะคะในรายการกฎหมายน่ารู้ทางสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือ POLICETV นะคะในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราจะต้องให้กำลังใจนะคะสำหรับใครหลายๆคนนะคะที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะที่ได้รับผลกระทบไม่ว่าทางตรงหรือว่าทางอ้อมนะคะกรณีของการทำหากินการค้าขายหรือก็ดีนะคะหรือแม้แต่การเช่าที่อยู่อาศัยนะคะซึ่งบางทีรายจ่ายเรื่องของค่าเช่าเนี่ยนะคะก็ยังจำเป็นจะต้องจ่ายอยู่นะคะผู้ให้เช่าบางรายก็อาจจะลดค่าเช่าให้นะคะแต่ว่าบางรายก็อาจจะไม่ลดให้กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเช่านะคะโดยเฉพาะการเช่าห้องพักเป็นอย่างไรนะคะมีการคุ้มครองผู้เช่าและผู้ให้เช่าอย่างไรบ้างวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะแล้วก็หยิบยกประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นมาคุยกันด้วยค่ะกับวิทยากรประจำรายการนะคะกรรมการจากสมาคมพนักงานสอบสวนพันตำรวจเอกดอกเตอร์ฤทธิชัยช่างคำค่ะสวัสดีค่ะคุณกับค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
พูดถึงช่วงนี้เนี่ยก็ยังมีคนลำบากอยู่พอสมควรนะคะเพราะว่าเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยทำให้หลายส่วนเนี่ยขาดรายได้ไปนะคะแต่ว่ารายจ่ายเนี่ยมันคงที่
คงที่
นะคะยิ่งแม่ค้าพ่อค้าเนี่ยโอ้โหโอดครวญกันเลยค่าเช่าก็ต้องจ่าย
ครับ ครับ
นะคะน้ำค่าไฟก็ต้องจ่าย
ครับ
นะมีมาตรการลดให้ก็ยังดี <laughs> ใช่ไหมคะค่าน้ำค่าไฟ
ใช่ ครับ
แต่ค่าเช่าเนี่ยไปเจอเจ้าของที่เขาให้เช่าบางรายก็ดีเขาก็ลดค่าเช่าให้
ครับ
และบางรายก็ไม่เก็บค่าเช่าแต่บางรายนี่โหดมากเลยนะคะที่ตามที่เป็นข่าวนี่อ่านแล้วก็ยังงงเลยนะคุณผู้ชมเขาบอกว่ามีผู้ใช้
ใช่ อา
Facebook รายหนึ่งโพสต์ข้อความพร้อมกับคลิปวิดีโอนะคะระบุว่าญาติของเขาเนี่ยไปเช่าห้องแถวแถวย่านพัทยาไม่มีเงินจ่ายค่าห้องญาติก็บอกว่าเดี๋ยวเย็นนี้จะไปจ่ายให้ครบขาดอีกแค่พันกว่าบาทเท่านั้นนะคะทีนี้เจ้าของห้องก็บอกว่าให้รีบขนของย้ายออกไปซะถ้าไม่จ่ายไม่งั้นจะยิงให้หมด พอขนของขึ้นรถเสร็จก็ยังคุยกันไม่รู้เรื่องนะฝั่งเจ้าของห้อง กลับไปต่อยไปทำร้ายผู้เช่าแล้วก็ไม้หน้าสามเนี่ยฟาดขาผู้เช่ากับที่หลังแล้วก็ฟาดไปที่หัวแต่ดีที่เขาสวมหมวกกันน็อกนะคะแล้วก็ยังโดนฟาดไปที่สะโพกด้วยตอนนี้ฝ่ายผู้เช่าเนี่ยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลปรากฏว่าขาหัก
อืม
นะคะ โหดขนาดนี้เลยนะ นี่มีคลิปไว้เป็นหลักฐานด้วยนะคะ
ครับ
เนี่ยมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ
ครับ
มันมีความผิดหลายกรณีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ก็คือจากเรื่องเช่าเนี่ยมันเป็นเรื่องทางแพ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ พอมาเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ปั๊บมันก็จะจากที่ผู้ให้เช่าเนี่ยเจ้าของห้องเนี่ยตอนแรกได้เปรียบแล้วเนื่องจากว่าเขาค้างค่าเช่าเขาเป็นหนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ พอมาเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วไปทำร้ายเขาเนี่ยเสียเปรียบ
ค่ะ ทำร้ายร่างกาย
ใช่
โดนเรื่องทำร้ายร่างกาย
<laughs> ครับเหตุการณ์อย่างนี้นะครับในช่วงนี้ในเรื่องการเช่าห้องพัก การเช่าสถานที่ประกอบธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ
ห้องพักห้องชุดอพาร์ตเมนต์อะไรต่างๆเนี่ยมันมีคดีหรือมีเรื่องมีราวเนี่ยกันเยอะพอสมควร
ค่ะ อืม
นะครับในช่วงนี้เนื่องจากว่าคนที่เช่าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
โดนพักงานหรือประกอบอาชีพไม่ได้เนื่องจากว่าการปิดกิจการ
ค่ะ ค่ะ
หลายๆอย่างนะครับในช่วงโควิดนี่นะครับทำให้ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอไม่มีเงินจ่ายค่าเช่านะครับ เจ้าของห้องเช่าเนี่ยอย่างที่ว่าถ้าคนที่ดีนะครับมันก็จะมีข่าวอยู่เหมือนกันที่ชลบุรีนี่แหละ
ค่ะ
นะครับมันจะเป็นห้องแถวห้องเช่าห้องแถวเนี่ยป้าเนี่ยเจ้าของห้องเนี่ยหนึ่งไม่เก็บค่าเช่า
ค่ะ
ในช่วงสองเดือนสามเดือนเนี่ยไม่เก็บค่าเช่า
ค่ะ
นอกจากนั้นแกก็เอาข้าวสารไปแจก
อ้าวเนี่ยเจอเจ้าของแบบนี้ก็ดีนะน่ารัก
ทุกห้องทุกห้อง ใช่
ค่ะ
ครับแล้วก็บาง
แต่ทำไมรายนี้เนี่ยโหดจังเลย
<laughs> มันขึ้นอยู่คือคืออย่าลืมว่าคนที่ทำธุรกิจนี้นะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
คือถ้าไม่เคี่ยวเนี่ยเขาว่าภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าเคี่ยวเนี่ย
อืม
มันก็อยู่ไม่ได้
อืม
เนื่องจากว่าบางบางครั้งก็เจอเจอ
ค่ะ
ค้างค่าเช่าแล้วหนีเลย
ค่ะ ก็มีเหมือนกันนะ
อ่าหนีนอกจากหนีแล้วก็บางบางห้องห้องเช่าเนี่ยมันจะมีทั้งทีวีมีทั้งแอร์มีทั้งอะไรขนไปเกลี้ยงเลย
ค่ะ ค่ะ ขนไปเกลี้ยงเลย
ใช่
แล้วอย่างที่เคยเป็นข่าวก่อนหน้านู้นบางรายทิ้งขยะ
<laughs> ใช่
เต็มไปหมดเลย
ทำทำห้องเขาพัง
นะทำห้องก็พังด้วยนะสกปรกเลอะเทอะด้วย
เออ ใช่
ค่ะ
อันนี้มันมันก็ต้องต้องมองสองสองมุม
ค่ะ
ในมุมของผู้ให้เช่าเนี่ยเขาทำธุรกิจนะครับทำธุรกิจบางครั้งก็ไปเจอผู้เช่าที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ดี
อืม
นะครับพอไม่ดีทำความเสียหายนะครับเขาเริ่มวางมาตรการกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วการการบริหารจัดการในของผู้ผู้ให้เช่าเนี่ย
อ่าที่ ค่ะ
มันก็แตกต่างกันนะครับก็คือบางคนก็อาจจะเขาพอแล้วมีพอแล้วก็จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ ไม่ได้ค่าเช่าก็ไม่เป็นไรนะถือว่าคนก็เดือดร้อน
ไม่เป็นไร ใช่
นะเหมือนกันนะคะแต่ที่ในแง่ของกฎหมายเรามาดูในแง่ของกฎหมายเกี่ยวกับการเช่าห้องพักเนี่ยมันมีกฎหมายอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างคะ
ครับ ครับในเรื่องการเช่าเนี่ยนะครับมันจะมีบัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา
ค่ะ
ห้าร้อยสามสิบเจ็ด
ค่ะ
นะครับซึ่งให้คำนิยามว่าอันว่าการเช่าทรัพย์นั้นก็คือสัญญาซึ่งบุคคลคนหนึ่งเรียกว่าผู้ให้เช่านะครับตกลงให้บุคคลอีกคนหนึ่งเรียกว่าผู้เช่านะครับได้ใช้หรือได้รับประโยชน์ในทรัพย์สินอย่างใดอย่างหนึ่งชั่วระยะเวลานะครับและผู้เช่าตกลงจะให้ค่าเช่าเพื่อการนั้นอันนี้ความหมายตามกฎหมายเลยนะครับก็คือผู้ให้เช่าก็คือเอาทรัพย์สินไปให้ผู้เช่าเช่า
ค่ะ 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 ค่ะ
คนเช่าก็คือจ่ายค่าเช่า
ค่ะ
อันนี้คุยกันแบบง่ายๆในความหมายง่ายๆนะครับเขากำหนดหน้าที่ของเจ้าของ
อืม
นะครับกำหนดหน้าที่ของผู้เช่า
ค่ะ
ไว้ในกฎหมายเรียบร้อยนะครับสำหรับองค์ประกอบในเรื่องการเช่ามันก็มีตั้งแต่ห้องเช่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับสัญญาเช่า
ค่ะ
นะครับค่าเช่าเงินประกัน
ค่ะ
ความเสียหายนะครับค่าเช่าล่วงหน้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็การผิดสัญญาและก็การบอกเลิกสัญญาเช่า
ค่ะ
การชดใช้ค่าเสียหาย
อืม
ตามมาถ้ามันเกิดความเสียหายมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือในสัญญาเช่ามันจะมีมาตรฐานเลยใช่ไหมคะที่ที่เป็นเอกสารที่สามารถที่จะดำเนินคดีหรือเอาผิดตามกฎหมายได้
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเหตุการณ์ผิดสัญญาขึ้นมา
ครับ ครับเนื่องจากห้องพักมันเป็นอสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์เนี่ยกฎหมายเขาบังคับว่าการเช่าอสังหาริมทรัพย์ต้องตามหลักฐานเป็นหนังสือ
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าเกินสามปีต้องไปจดทะเบียนต่อทำหลักฐานเป็นหนังสือแล้วก็ต้องไปจดทะเบียนต่อสำนักงานที่ดินหรือเจ้างานเจ้าหน้าที่นะครับ
สำนักงานที่ดิน ถ้าเกินสามปีค่ะ
ใช่ครับมันถึงจะบังคับกันได้
ค่ะ
นะครับ
ถ้าทำกันเองง่ายๆอะไรอย่างนี้ เวลามีปัญหาเกิดขึ้นมา
ถ้าไม่เกิน ถ้าไม่เกินสามปีได้
ได้
นะครับก็คือถ้าเช่าไม่เกินสามปีนี่ก็คือทำระหว่างผู้เช่ากับผู้ให้เช่าเนี่ยแหละครับส่วนมากผู้ที่ประกอบธุรกิจให้เช่าห้องพักหรือให้เช่าอพาร์ตเมนต์อะไรต่างๆนี่นะครับเขาก็จะมีแบบฟอร์มของเขา
ค่ะ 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 ค่ะ
ที่ standard เลยเขาอาจจะไปจัดซื้อมาเองหรืออาจจะทำขึ้นเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับในสัญญานั้นอาจจะบางข้อมันก็จะเป็นการเอาเปรียบ
อืม
ผู้บริโภคหรือผู้เช่ามากเกินไป
ค่ะ
นะครับต่อมาเมื่อปีหกหนึ่งนะครับทางสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคนี่นะครับก็ออกประกาศมาหนึ่งฉบับนะครับก็คือประกาศในเรื่องประกาศคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับว่าด้วยสัญญาเรื่องให้ธุรกิจให้เช่าอาคารเพื่อที่อยู่อาศัยนี่นะครับเป็นธุรกิจให้ควบคุมสัญญานะครับก็คือการทำสัญญาเนี่ยมันมีข้อห้ามต่างๆนะครับข้อห้ามส่วนมากก็จะเป็นการที่ถ้าจะมองอีกมุมหนึ่งก็คือผู้เช่าเนี่ยจะได้เปรียบนะครับซึ่งซึ่งความจริงก่อนที่จะมาสู่ประกาศนี้นะครับมันก็มีเรื่องร้องเรียนไปที่สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคเลยนะฮะเยอะพอสมควรในเรื่องที่พอไปเช่าแล้วเก็บล่วงหน้าสามเดือน
ค่ะ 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 อืม
นะครับแล้วพอจะออกไม่คืนเงินให้
ไม่คืนเงินค่ะ
อ่าแล้วก็พอผิดสัญญาไปล็อกห้อง
อ่า ไม่ให้เข้าไปในห้องนะคะ
<laughs> ขนของเขามากองไว้อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อันนี้คือมันมีประเด็นปัญหาเกิดขึ้นนะคะกับผู้เช่า
ใช่ ครับ
หลายรายที่ไปร้องสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคจนนำมาสู่การปรับปรุงแก้ไขกฎหมาย
ใช่
ให้เป็นสัญญาเช่าที่เป็นธรรม
ครับใช่ครับก็คือสัญญาเช่าพวกห้องพักนะครับพวกนี้อยู่ในการควบคุมของสคบหรือคุ้มครองผู้บริโภคนะครับซึ่งเขาก็ห้ามไว้หลายข้อนะครับเอาเรื่องของผู้ให้เช่าก่อนนะครับก็คือข้อปฏิบัติและข้อห้ามสำหรับผู้ให้เช่านะครับข้อแรกก็คือต้องติดประกาศนะครับอัตราค่าเช่า
มากขึ้น ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับแล้วก็ค่าน้ำค่าไฟนะครับไว้ในที่เปิดเผย
อืม
นะครับถ้าเป็นอพาร์ตเมนต์ที่มาตรฐานเนี่ยเราไปติดต่อปั๊บมันจะมีเลยนะครับติดให้เห็นเลยว่าอัตราค่าเช่าเท่าไหร่เนี่ยอันนี้เขาคือทำตามกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับข้อสองก็คือค่าน้ำค่าไฟ
ค่ะ
ห้ามเก็บเกินมิเตอร์
อืม
แต่ก่อนในเขาบวกไง
ค่ะเขาบวกไปอีกนะคะก็มีค่าจัดการอะไรต่างๆนะคะ
นะครับ เขาบวก ใช่ใช่
แต่ตอนหลังไม่ได้ให้เก็บตามมิเตอร์
ไม่ได้ มิเตอร์
ค่ะ
ครับข้อสามก็คือในระหว่างสัญญาเช่ายังยังมีผลสมมติว่าเช่าหกเดือนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับจะมาขึ้นค่าเช่าไม่ได้
ค่ะ ไม่ใช่อยู่ดีอยากจะขึ้นก็ขึ้นไม่ได้
ใช่ไม่ได้นะครับข้อต่อไปคือห้ามเรียกเงินประกันล่วงหน้าเกินหนึ่งเดือน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เมื่อก่อนนี่โอ้โหสามเดือนเลย <laughs> จำได้
สามเดือน <laughs> ครับ
ตอนนี้ห้ามเกินหนึ่งเดือน
ครับแล้วก็ห้ามเก็บค่าเช่าเกินหนึ่งเดือน
ค่ะ ค่ะ
คือค่าเช่าล่วงหน้าห้ามเก็บเกินหนึ่งเดือน
ห้ามเก็บเกินหนึ่งเดือนค่ะ
ครับแล้วก็เวลาจะเข้าตรวจสอบห้องเนี่ยต้องแจ้งล่วงหน้ากับผู้เช่าให้ทราบก่อน
อ่าให้ทราบก่อน ไม่ใช่อยู่ดีไขกุญแจ
ใช่
เข้าห้องไป
ครับที่มันเป็นประเด็นขึ้นโรงพักเนี่ยนะครับไปแจ้งตำรวจก็กรณีที่ค้างค่าเช่าเนี่ยแหละค้างค่าเช่าแต่ว่าไปถามบางครั้งก็โวยวายผู้ให้เช่า
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะครับหรือไม่ยอมอ่ามันหลายเดือนแล้วห้าเดือนหกเดือนก็ไม่จ่าย
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
เงินประกันก็หักหมดแล้วไอ้นี่นะครับมีวิธีใดที่จะเอาคนคนนี้ออกจากห้องนะครับก็ไปล็อกห้องเขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับพอไปล็อกห้องปั๊บไอ้เจอคนหัวหมอมันก็มาแจ้งตำรวจว่าบุกรุก
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับซึ่งมันเคยมีคำพิพากษามาแล้วว่ากรณีเขาค้างค่าเช่าแล้วไปล็อกห้องเขาเนี่ยเป็นการรบกวนการครอบครองนะครับเป็นความผิดอาญาเรื่องบุกรุกนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า ก็คือทำไม่ได้
ทำไม่ได้
เพราะฉะนั้นผู้ให้เช่าก็ต้องอะไร เจรจาอย่างเดียวเจรจาอย่างเดียวนะจะ
เจรจาอย่างเดียว ครับเจรจาอย่างเดียว
จะบุกรุกไม่ได้ อยู่ดีจะเข้าไปขนของเขาออกมาโยนทิ้งไม่ได้
ครับ ไม่ได้ก็เขาบอกว่าของเขาหายไปชิ้นหนึ่งเนี่ยก็จบเลย
ค่ะ อืม อันนี้กฎหมายคุ้มครองผู้เช่า
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ห้ามริบเงินประกันค่าเช่าล่วงหน้า
ค่ะ
นะครับก็คือกรณีที่สมมุติว่าเขาค้างค่าเช่าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค้างค่าเช่าเดือนหนึ่งเนี่ยเราจะไปบอกเขาออกเลยไม่ได้นะครับต้องทำหนังสือทวงถามก่อน
ค่ะ
นะครับคือต้องทวงถามว่าให้ชำระภายในวันที่เท่านั้นเท่านี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าเขาไม่ปฏิบัติตามเนี่ยนะครับเราถึงมีสิทธิ์ที่จะทำหนังสือบอกเลิกสัญญาเช่า
อืม ต้องมีขั้นมีตอน
ใช่นะครับ
ค่ะทุกอย่างต้องเป็นเอกสารเป็นหนังสือ
ครับ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็คือกฎหมายกำหนดขั้นตอนในการทั้งข้อปฏิบัติและข้อห้ามให้กับผู้ให้เช่า
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับอันนี้ก็คือแต่ก่อนเนี่ยมันก็จะทะเลาะกันเรื่องพวกที่เรากล่าวมานี่แหละทั้งเรื่องค่าน้ำค่าไฟทำไมแพงจังไม่จ่ายพอไม่จ่ายก็ทะเลาะกันอะไรประมาณนี้
ค่ะ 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 อืม ใช่ไหมผู้ให้เช่านะคะ ก็ต้องศึกษาข้อกฎหมายให้ดีนะ ว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
ใช่
ค่ะ
ประกาศนี้นะครับผู้ประกอบธุรกิจเขาจะมองว่ามันไม่เป็นธรรมสำหรับเขาเหมือนกันเพราะว่ากรณีที่เจอผู้เช่าที่ไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
อ่ามาปั๊บ
ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
ใช่หรือบางครั้งเนี่ยหายไปเลย
<laughs> ขายหายไปเลย
เออหายไปเลยแล้วก็ทำ
ทวงมากๆ ขนของหนีไปเลย
ใช่แล้วก็ทำข้าวของเขาเสียหายอะไรประมาณนี้นะครับร้องเรียนอยู่ตอนนี้นะครับผู้ประกอบการ
ค่ะค่ะ ค่ะ
หลายๆเจ้านี่ก็ จะร้องศาลปกครองให้วินิจฉัยว่ากรณีนี้เป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะครับ
ค่ะ
เพราะเขากระทบอยู่เหมือนกันนะครับแต่ช่วงนี้
อืม ค่ะ นะคะ แต่ว่ากฎหมายตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้ยังไม่มีการปรับปรุงแก้ไข
ครับคือช่วงนี้มันบังคับใช้อยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ยกเลิก
ยังไม่ยกเลิก
พอไม่ยกเลิกเนี่ยถ้าคนไม่ปฏิบัติตามเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันมีโทษนะครับ ก็คือโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสนบาท
ค่ะ
นะครับ สำหรับคนที่ฝ่าฝืนข้อห้ามต่างๆนี้นะครับ
อ๋อ อืม ค่ะ นะคะ แต่ว่าอ่ะในช่วงนี้นะคะ ก็ต้องเรียกว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกันแล้วกันนะคะ บางทีกฎหมายมีไว้บังคับใช้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอยู่ด้วยกันก็มีน้ำใจนะเกื้อกูลกันนะคะผู้ให้เช่าเอง
ครับ ครับ
ผู้เช่าเองนะคะ ก็ ก็ ก็ต้องเป็นผู้เช่าที่ดีด้วย
ครับ
ใช่ไหมคะ หรือถ้าค้างค่าเช่าไม่มีจ่ายก็คุยกันดีๆ
คุยกันดีๆครับ
ค่ะผู้ให้เช่าเองก็คุยกันดีๆ มีน้ำใจต่อกันนะ
ครับ
เพราะว่าคนเนี่ยมันก็เครียดกันมากแล้วนะ จากปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะแต่กลายเป็นว่าถ้ามีเรื่องนี้เกิดขึ้นมาเนี่ย
ครับ
การฟ้องร้องดำเนินคดีมันจะมีเพิ่มมากขึ้น
ใช่
ตามมาด้วย
ครับ คือจากเป็นคดีแพ่งมันจะเป็นคดีอาญา
ค่ะ
นะครับ อย่างกรณีก็มีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเงินค่าประกันความเสียหายเก็บเขาไปสองเดือนนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้พอเขาในยุคโควิดเนี่ยนะครับ เขาตกงาน
ค่ะ
นะครับ เขามีการค้าง
อืม
นะครับ ค่าเช่าเดือนละหมื่นนะครับ
ค่ะ
เขาก็ในไม่ใช่ว่าเขาไม่จ่ายเลย เขาก็ทยอยจ่าย
ค่ะ
นะครับ มีเท่าไหร่เขาก็
ค่ะ
จ่ายไปนะครับ ก็มีการพูดคุยกัน ถ้างั้นไปหักกับเงินประกันได้หรือเปล่า
ค่ะ
นะครับ ที่ไว้สองเดือน
อ่าเพราะมีเงินประกันความเสียหายวางอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
อันนี้ผู้ให้เช่าก็บอกว่ามันคนละส่วนกัน
อืม
ประกันคำว่าประกันก็คือในเรื่องประกันความเสียหายในห้อง
ค่ะ
ไม่ใช่ประกันความเสียหายที่ค้างค่าเช่านะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปเช่าที่ไหนยังไง ไม่ว่าจะเป็นห้องพักหรือว่าสถานที่ที่เราจะดำเนินการธุรกิจต่างๆนะครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นห้องแถวตึกแถวอะไรประมาณนี้
ค่ะ
ต้องดูสัญญาดีๆ
อืม ว่ามันมีค่าประกันความเสียหาย
นะครับ ค่าประกันความเสียหายกับค่าเช่าล่วงหน้ามันคนละส่วน
เท่าไหร่ ค่าเช่าล่วงหน้าเท่าไหร่คนละส่วนกัน
คนละส่วน ใช่
ซึ่ง ซึ่งกฎหมายให้มีได้
ครับ
นะคะค่าประกันความเสียหาย
ก็คือแต่แต่ว่าตามตามเคสนี้เนี่ยนะครับ ตามกฎหมายตามประกาศนี้ห้ามเก็บเกินหนึ่งเดือนแต่เขามาเก็บสองเดือนไง
ค่ะ อืม
อันนี้ก็ผิดแล้ว
ค่ะ
นะครับ ถ้าผู้เช่าเขาเอาประเด็นนี้ไปร้องสคบ
ค่ะ
นะครับ มันก็จะกลายเป็นคดีอาญาอย่างที่ผมว่า
ค่ะ แล้วเงินประกันความเสียหายเนี่ยมันจะเก็บตามใจชอบยังไงก็ได้ไหมคะ
กฎ
กฎหมายระบุไว้ไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้ก็คือส่วนมากเนี่ยเงินประกันความเสียหายเนี่ยมันจะอัตราเท่ากับค่าเช่า
ค่ะ
สมมติว่าค่าเช่าค่าเช่าเดือนละ สามพัน
ค่ะ
นะครับ ห้องพักเดือนละ สามพัน เนี่ยประกันความเสียหายหนึ่งเดือนนะครับ
ค่ะ
ก็จะ สามพัน ก็เขาห้ามเก็บเกินหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งเดือน
ค่ะ
นะครับ อาจจะมีค่าเช่าล่วงหน้าไหมอ่าก็แล้วแต่จะตกลงกัน ส่วนมากก็จะห้ามเกินหนึ่งเดือนนั่นแหละ
ค่ะ อืม
นะครับ สรุปแล้วเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยสมัยก่อนก็คือสามเดือนเข้าอยู่ได้เลย
ค่ะ
อันนี้ผิดนะครับ
ค่ะ
ทุกวันนี้ <laughs> คือเวลาเขาได้กับสามเดือนเขาเข้าอยู่ได้เลย หมายความว่าประกันหนึ่งเดือน
ค่ะ
นะฮะค่าเช่าล่วงหน้าหนึ่งเดือน
ค่าเช่าล่วงหน้าหนึ่งเดือน
แล้วก็เก็บปกติหนึ่งเดือน ซึ่งค่าเช่าเก็บปกติเนี่ยมันต้องไปเก็บตอนที่
อืม ส่วนใหญ่ก็
ครบเดือนใช่ไหมครับ
ค่ะแต่ส่วนใหญ่จะเก็บ เก็บก่อนเก็บก่อน
เก็บก่อน ใช่
อ๋อ
กฎหมายห้ามแล้ว
ค่ะ
ก็คือห้ามห้ามเกินสองเดือนไงค่าเช่าล่วงหน้าห้ามเกินสองเดือนนะครับ
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วบางทีมันก็นอกจากค่าเช่าอะไรต่างๆแล้วมันก็ยังมีค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกนะคะ
ครับ ก็มีค่าส่วนกลาง
ค่ะ
นะครับ ก็คือถ้าเป็นอพาร์ตเมนต์เนี่ยมันจะมีรปภมีแม่บ้านมีคนสวน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ อันนี้ค่าใช้จ่ายพวกนี้เป็นค่าใช้จ่ายผู้ประกอบการหรือผู้ให้เช่าเนี่ยนะครับเขาก็จะมาบวกกับผู้เช่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยการเช่าห้องหรือเช่าห้องพักเนี่ยนะครับ บางครั้งเนี่ยมันต้องจำใจเอา ผู้บริโภคหรือผู้เช่าเนี่ยจำใจเอา
อืม
เพราะหนึ่งมาคำนวณดูแล้วมันอยู่ใกล้ที่ทำงาน
ค่ะ
เออราคามันจะสูงหรือเงื่อนไขมันจะผิดไอ้นั่นไปบ้างแต่ก็ยอม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับความยินยอมของผู้ผู้เช่าด้วย
อ๋อ คือตั้งแต่แรก
ใช่
นะคะ แล้วก็ดูเงื่อนไขสัญญาให้ดี
ครับ
นะคะ หรืออย่างบางที่เก็บค่าส่วนกลางไปแล้วเนี่ย แต่ว่าไม่เห็นทำอะไรเลย ปล่อยให้ขโมยมาขโมยของอะไรอย่างเงี้ยนะไม่มีรปภ
ครับ ครับ
นะคะหรือไม่มีมาตรการรักษาความปลอดภัย
ครับ ครับ
อะไรแบบนี้อ๋อนี่ก็จะเป็นปัญหา
อันนี้อันนี้ก็คือถ้าสมมติว่าเขาเก็บค่าส่วนกลางไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ตามหลักถ้าเกิดความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยนะครับนิติหรือเจ้าของห้องเนี่ยไอ้เจ้าของอาคารเจ้าของห้องพักเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้องรับผิดชอบ
อืม
นะครับ เพราะเราสามารถที่จะไปฟ้องดำเนินคดีได้เลย เนื่องจากว่ามีการเก็บค่าส่วนกลาง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีที่เฉพาะค่าเช่าเพียวๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
โดนงัดห้องอย่างเงี้ย อันนี้จะไปเรียกร้องกับทางเจ้าของหอพักไม่ได้เจ้าของห้องพักไม่ได้
ค่ะ อืมนะคะ
นะครับ
ก็ต้องแยกกันนะคะ ก็มีทั้งค่าเช่า ค่าประกันความเสียหาย
ครับ
ค่าส่วนกลางอะไรต่างๆก็ดีนะคะ ซึ่งถือว่าการอยู่อาศัยก็เป็นสิ่งจำเป็นนะคะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ย
ครับ
เอ่อ ก็ยังเช่าอยู่นะคะ หรือว่าอาจจะอยู่ต่างจังหวัดมาทำงานในกรุงเทพก็ต้องเช่าอยู่นะคะ หรือมาเรียนหนังสือก็ต้องเช่าอยู่
ครับ ใช่
นะคะ แต่ว่าโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็ทำให้หลายๆคนเนี่ย
เกิดปัญหาในเรื่องนี้
เกิดปัญหาไม่มีเงินจ่ายค่าเช่านะ
<laughs> ครับ
มาว่าไม่ได้ทำงานไม่มีรายได้
ครับ
หรือบางคนก็กลับต่างจังหวัด เพราะอยู่กรุงเทพมาทำงาน
ครับ
แต่ร้านปิดนะ ห้างปิดไม่มีงานทำก็กลับต่างจังหวัด อาจจะทิ้งไปเลยก็ได้
ครับ ครับ
คนให้เช่าเองก็อาจจะเกิดความเสียหายด้วยเหมือนกัน
ใช่
อืม
ติดต่อไม่ได้นะครับ
ค่ะ
เกิดบ่อยครับ
ค่ะ
เกิดบ่อย วิธีการนะครับ ถ้าสมมติว่าเขาหายไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
หายไปอาจจะ สอง เดือน สาม เดือนติดต่อไม่ได้
ค่ะ
วิธีการก็คือผู้ให้เช่าเนี่ยสามารถที่จะมาลงบันทึกประจำวันนะครับ
ค่ะ
ไว้เป็นหลักฐานที่โรงพักนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยช่วยเช็คนะครับ
ค่ะ
ช่วยเช็คว่าคนเนี้ยเอาชื่อมาให้เขาสามารถที่เช็คได้นะครับ
อืม ค่ะ
พอเช็คได้แล้วนี่อาจจะติดตามตัวมาเพื่อที่จะมาเจรจาได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือกรณีที่มันตามไม่ได้จริงๆนะครับ เจ้าที่ตำรวจขอให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยไปเป็นพยาน
ค่ะ
ในการที่จะขอเปิดห้อง
ค่ะ
นะครับ ขอเปิดห้อง
อ๋อให้มีเจ้าหน้าที่ไปเป็นพยานนะคะ
ใช่ ครับ
ว่าในห้องมีอะไรหลงเหลืออยู่บ้าง
ใช่เพราะบางคนมันไปเลยนะ
ค่ะ
ไปเลย
ค่ะ
พอไปเลยเนี่ยผู้ให้เช่าเนี่ยเขาใช้ประโยชน์ไม่ได้เขาก็จะสูญเสียโอกาสในการทำธุรกิจของเขา
ค่ะ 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 อืม
นะครับ
แล้วถ้าเขาไม่ไปบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเปิดเองเลยไม่ได้เหรอคะ
ก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะถูกดำเนินคดีข้อหาบุกรุกกับ
อืม
เรื่องของเขาหายหรือทำให้เสียทรัพย์อะไรประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ถ้าติดต่อเจ้าของที่มาเช่าไม่ได้
ครับ
จริงๆ
ใช่
แนะนำให้ใช้วิธีนี้
ใช่
ไปแจ้งตำรวจ
ไปแจ้งตำรวจไว้เป็นหลักฐานลงประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
ให้เป็นพยาน อ่า
แล้วขอกำลังเจ้าที่สายตรวจมาเป็นพยาน
ค่ะ
ถ่ายรูปไว้ทุกขั้นตอนนะครับ
ค่ะ ว่าฉันติดต่อคนเช่าไม่ได้นะ ไม่รู้หายไปไหนนะจะขอเข้าไปตรวจห้อง
ครับ ครับก็คือ
เป็นพยานให้หน่อย
ครับก็คือจะใช้ห้องนั่นแหละเพราะมันหลายเดือนแล้วห้าเดือนหกเดือน
ค่ะ ค่ะจะได้คนอื่นเขาเช่าต่อค่ะ
ใช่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 เพราะว่าธุรกิจมันต้องดำเนินต่อไปนะครับ
ค่ะ อืม แล้วกรณีของผู้เช่าที่หายไปเลยติดต่อไม่ได้เนี่ย ทางผู้ให้เช่าสามารถที่จะดำเนินคดีอย่างไรได้บ้างคะ
ก็มันมันมันก็ไม่ได้เพราะเขามีเงินค้ำประกันอยู่
เป็น ค่ะ
นะครับเราก็หักเงินแค่นั้น
ค่ะ
ส่วนถ้าไปดูแล้วเนี่ย
ถ้ายังมีค้างค่าเช่าเกินกว่าเงินประกันที่เก็บไว้ล่ะคะ
ก็ฟ้อง
เป็นฟ้องทางแพ่ง
ครับมันใช้ทางแพ่งไป
ทางแพ่งไป
นะครับทางแพ่งไปหรือว่าเข้าไปดูแล้วห้องมันเสียหายเยอะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าหักเงินประกันแล้วไม่พอ
อืม
นะครับสมมติว่าเงินประกันมีอยู่แค่หมื่นเดียวไปดูห้องแล้วเนี่ยมันซ่อมเป็นแสนอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็สามารถที่จะส่วนต่าง
ค่ะ
ฟ้องฟ้องเขาได้นะครับส่วนว่าศาลจะพิจารณาเป็นยังไงก็อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับส่วนการบอกเลิกสัญญาเช่านะครับถ้าสัญญาเช่าที่มีกำหนดระยะเวลาเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่จำเป็นต้องบอกเลิก
ค่ะ
นะครับเว้นแต่ว่าผู้ผู้เช่าเนี่ยนะครับสมมติว่าสัญญาเช่าหกเดือน
ค่ะ ค่ะ
นะครับอยู่ไปสามเดือนปรากฏว่ามันไกลที่ทำงานไม่สะดวกหรือห้องข้างๆก็ส่งเสียงดัง
อืม ค่ะค่ะ อ่าไม่ไม่อยากจะเช่าต่อละทำยังไงค่ะ
ไม่อยู่ต่อแล้วตอนนี้ต้องบอกกล่าวล่วงหน้าสามสิบวัน
ล่วงหน้า สามสิบ วันอ๋อ
ใช่ถึงจะได้เงินประกันคืน
อ๋อค่ะ
นะครับ พอเราบอกกล่าวล่วงหน้าสามสิบวัน
ค่ะ
นะครับพอครบกำหนดแล้วเนี่ยนะครับผู้ให้เช่าเนี่ยเขาจะมาตรวจห้องในเรื่องความเสียหายของห้อง
ค่ะ
ถ้าความเสียหายไม่มีเขาก็จะคืนเงินประกันให้ภายในเจ็ดวัน
ค่ะ
นะครับอันนี้มันเป็น
ยังไงต้องคืนนะคะตามกฎหมายระบุเลยภายใน
ต้องคืน
เจ็ด วัน
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าบอกว่ามันเสียหายคุณก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่ามันเสียหายยังไง
<laughs> อาจจะ โอ้ นี่ก็เสียหายนะ <laughs> อันนี้เลอะเทอะ อันนี้เป็นรอยอะไรต่างๆต้องพิสูจน์ให้ได้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับถ้าถ้าอย่างนั้นก็แนะนำก็คือสำหรับผู้เช่านะครับก่อนที่จะเข้าอยู่เนี่ยถ่ายรูปไว้เลย
ค่ะ ถ่ายรูปไว้ก่อน
ใช่ว่าอันไหนใช้การถ้าอันไหนมันใช้การไม่ได้ต้องทักท้วงในตอนนั้นเลย
อ่า สมมุติเข้ามาปุ๊บ อ้าว หน้าต่างไม่ดี
อ่า
ต้องบอกก่อนเลย
บอกเลย
ให้เจ้าของมาซ่อมให้ก่อน
ใช่ใช่นะครับก็คือมันเป็นหน้าที่ตามกฎหมายก็คือกรณีผู้ให้เช่าเนี่ยต้องส่งมอบทรัพย์สินที่สมบูรณ์ที่สามารถใช้การได้ตามปกติให้กับผู้เช่า
อ่า ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็ผู้เช่าเนี่ยก็มีหน้าที่ตามกฎหมายที่ต้องรักษาทรัพย์สินไว้ในในในขณะที่อยู่อาศัยเนี่ยตาม
ค่ะ อืม อ่า แล้วส่งคืนตามสภาพเดิม
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น
เพราะฉะนั้นแนะนำให้ถ่ายรูปไว้ก่อน
ครับครับ
<laughs> ค่ะ อันนี้ก็คือว่าสิ่งที่บางทีมัน มันเป็นเรื่องที่บางคนอาจจะบอก โอ้ ยุ่มหยิม แต่ว่าจริงๆแล้วถ้ามันมีเรื่องมีราวขึ้นมาอะไรเนี่ยนะคะ มันก็ต้องมีหลักฐาน
ครับ
ค่ะ
ก็คือ สมมุติว่าเกิดกรณีอย่างที่ว่าที่เป็นข่าวเนี่ยนะครับว่าเขาเขาค้างค่าเช่าเนี่ยนะครับคุณมันมีขั้นตอนของกฎหมายอยู่นะครับก็คือทำสัญญาทวงถามก่อนนะครับสัญญาทวงถามให้เขาปฏิบัติตามข้อตกลง
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะว่าการผิดสัญญาเช่าเนี่ยมันเป็นข้อที่เป็นสาระสำคัญในสัญญาเช่านะครับอันนี้ก็ถือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสามารถบอกเลิกสัญญาได้ผู้ให้เช่าสามารถบอกเลิกสัญญาได้แต่ว่าต้องทำหนังสือให้เขาปฏิบัติตามสัญญาก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าเขาไม่ปฏิบัติตามสัญญาเราค่อยทำหนังสือบอกเลิกนะครับภายในสามสิบวัน
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะครับมีระยะเวลาอย่างกรณีที่เป็นข่าวเนี่ยเห็นบอกว่ามันชำระไปบางส่วนแล้วยังเหลืออีกบางส่วน
ค่ะ
นะครับเวลาเราเราทำสัญญาเช่าเนี่ยต้องดูดีๆว่าเงินประกันความเสียหายเนี่ยมันจะควบคุมถึงในเรื่องเงินเปลี่ยนเป็นเงิน
อืมอืม
ค้างชำระได้หรือเปล่า
อ๋อค่ะต้องต้อง
อะไรประมาณนี้เพราะเป็นเงินคนละส่วน
ดูให้ดีคุยกันให้ดี
ใช่ใช่
ตั้งแต่แรกนะคะ
ครับ
ค่ะกรณีของการเช่าห้องพักก็ดีกับการเช่าประกอบกิจการประกอบธุรกิจอันนี้มันมีความต่างกันไหมคะสำหรับกฎหมายสัญญา
ครับ สัญญาคล้ายๆกันครับคล้ายๆกันก็คือในเรื่องเงินประกันเงินค้ำประกันความเสียหาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เงินชำระค่าเช่าล่วงหน้า
ค่ะ
จะคล้ายๆกัน
ค่ะ
นะครับแต่ว่ากฎหมายประกาศฉบับนี้เขาเฉพาะห้องพักที่พักอาศัยเท่านั้น
อืม ที่พักอาศัย
ครับแต่ว่ามันก็จะมีประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเป็นหลักในการที่จะดำเนินคดีกันเมื่อมีการผิดสัญญา
ค่ะ
นะครับ
อืม
เพราะว่าประกาศของคุ้มครองผู้บริโภคฉบับนี้คุ้มครองเฉพาะที่พักอาศัย
ที่พักอาศัยนะเพราะเพราะถือว่าสำหรับการอยู่อาศัยเท่านั้นแต่ถ้าสำหรับการประกอบกิจการทำธุรกิจการค้าต่างๆอันนี้ถ้ามีปัญหาขึ้นมาก็เป็นเรื่องที่จะต้องเจรจากัน
ครับ ใช่ ใช่อันนั้นสัญญาจะละเอียดอ่อนมากนะครับเพราะว่าส่วนมากก็เช่าเป็นสองปีสามปีนะครับถ้าทำธุรกิจนะครับเพราะว่ามันต้องเริ่มตั้งแต่การลงทุนกว่าจะได้ทุนคืนนู่นนี่นั่นแล้วก็ลูกค้าก็เริ่มรู้แล้วว่าเราอยู่ตรงนี้นะครับบางครั้งก็เกินสามปีก็มี
ใช่ไหม ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ
นะครับ
เรียกว่าตอนนี้ก็ต้องเห็นใจสำหรับผู้ที่ประกอบธุรกิจร้านค้าต่างๆนะคะโดยเฉพาะบางทีในห้างเนี่ยนะคะที่ที่ปิดนะยังไม่ได้เปิดอะไรต่างๆนะหรือว่ากว่าจะเปิดได้เนี่ยลูกค้ามันก็ไม่ได้กลับมาเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ครับ คิดว่าหลังจากโควิดซาลงหรือว่าเปิดประเทศแล้วเนี่ยนะครับคดีประเภทนี้จะขึ้นศาลเยอะ
ค่ะ อืม
ในเรื่องนี่แหละพวกเช่าพวกเช่าอะไรต่างๆนี่แหละ
จะมีตามมาอืม
ใช่ใช่เพราะว่าหนึ่งไม่มีเงินจ่ายเพราะไม่ได้ทำธุรกิจ
ค่ะ
อ่าคนนั้นเขาก็เสียหายผู้เช่าเสียหายอ่าไม่มีจ่าย
ค่ะ เอาอย่างนี้สมมุติกรณีเอาห้างเนี่ยถูกคำสั่งให้ปิด
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วร้านที่เช่าในห้าง
ครับ อันนี้มันก็ต้องแล้วแต่ตกลงกัน
ตกลงกันใช่ไหมคะถ้าห้างบอกว่าอันนี้เรามันเป็นการสั่งปิดโดยรัฐ
ใช่ ครับ อ่าครับ
ไม่ได้เป็นความผิดของเรา
อ่า
นะคะ
อันนี้แล้วแต่ตกลงกันเออถ้าไม่จ่ายถ้าไม่จ่ายเขาหรือว่าห้างจะเก็บหรือเก็บเท่านี้นะฮะถ้าเราไม่จ่ายเนี่ยเขาอาจจะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
บอกเลิกสัญญาเราเขาเอาเพราะมันมีคนใหม่ที่จะเข้ามาทดแทนเรา
อืม แม้ถ้า ถ้ายังถ้ายังเก็บอยู่นี่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะ
ครับ ครับก็อาจจะเก็บครึ่งหนึ่งหรืออาจจะมีการส่วนลดอะไรประมาณนี้นะครับแล้วแต่การบริหารของแต่ละห้าง
<laughs> เหรอคะ อ๋อ
นะครับ
ค่ะ แต่ที่สำคัญที่แน่ๆอย่างที่ผู้กำกับบอกไปอาจจะมีคดีอะไรต่างๆฟ้องร้องตามกันมา
ครับ
อีกนะคะหลังจากนี้อ่ะก็ให้กำลังใจทุกๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่ยังมีงานทำอยู่หรือคนว่างงานนะคะหรือผู้ประกอบธุรกิจต่างๆหรือหลายๆคนต้องเปลี่ยนอาชีพเลยเนี่ยนะคะมาขายของกลายเป็นแม่ค้าออนไลน์พ่อค้าออนไลน์ไปนะคะว่าถือว่ายังสามารถที่จะทำธุรกิจออนไลน์ได้ถ้าไม่สามารถเปิดหน้าร้านได้
ครับ ครับ ครับ
ก็ให้กำลังใจทุกๆคนนะคะในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณผู้กำกับที่มาพูดคุยกันค่ะ
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการกฎหมายน่ารู้ได้นะคะทาง POLICETV ตามช่องทางต่างๆที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้นะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะดิฉันสุภรัตน์นาคบุญนำพร้อมผู้กำกับลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ